ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะวันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูกระบะแคบหน้าคันนี้เป็น นิสสันฟรอนเทียร์นะอยู่ข้างหลังผมนะก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ชมกันนะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอเมืองนะวันนี้อยู่อำเภอเมืองนะครับนะก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ เราจะเจอกันทุกวันนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะหกโมงครึ่งนะก็จะมีนัดกันมารีวิวรถให้ชมกันนะครับ โอเคไปไปดูรถกันดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาอ้อขอกำลังใจนะครับโดยการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งนะแค่นี้นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับไปเพื่อไม่เสียเวลาขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าไปครับ ก็นี่นะครับ เป็นนิสสันฟรอนเทียร์นะครับคันนี้เป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบยเก้าศูนย์แปดเก้านะครับ เป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะนะครับ ก็รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอเมืองนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนิดนึงนะครับ นี่นะเป็นอันนี้ภาษีนะสองห้าหกหกนะภาษีเต็มนะครับ นี่ครับยี่สิบเจ็ดกพสองห้าหกหกนะครับ กระจกดีนะกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่เล่มทะเบียนนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในสักหน่อยเนาะ อ่ารถคันนี้วันจดทะเบียนนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าสี่สี่นะ นี่นะครับเครื่องสองพันเจ็ดนะครับ สีเทานะครับคันนี้เกียร์ธรรมดาเนาะ สีตรงเล่มนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้นะ ใครอยู่ใกล้ๆมาดูรถก่อนได้นะครับ แต่จะมารีวิวรอบๆคันก่อนนะอ่าคันนี้แม็กใส่แม็กมาด้วยนะรถเขาใช้งานอยู่นะรถคันนี้รถใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาเนาะ วิ่งทางไกลได้นะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูคัสซีนิดนึงนะครับ หรืออยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ตามคัสซีครับ อันนี้ยางดีนะแม็กสวยด้วยนะครับ นี่นะครับยางเหลือๆเลยนะ ดอกเต็มๆเลยนะครับคันนี้ กระบะนะครับ อันนี้ตัวเปิดกระบะหลังนะครับเป็นจุดเดียวนะนี่นะครับ เปิดได้นะครับ เปิดปิดไม่มีปัญหานะคันนี้มีกันชนหลังด้วยนะครับ กันชนหลังนะครับมียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะ นี่นะครับ จะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นะครับนี่นะ ตามรอยต่างๆนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูภายในนะ อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งคนข้างๆก่อนนะครับ อันนี้นะครับเปิดประตูมา นี่ครับ กระจกนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะ นี่นะ ครับตามคอนโซลต่างๆนะครับ นี่นะ กระบะแคบกระจกดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่นะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ พวงมาลัย power แอร์เย็นครับคันนี้ อ่าเบาะดีด้วยนะครับเบาะไม่ขาดนะครับมันเบาะเบาะดีเลยครับนะ ประตูปิดปิดสนิทนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะ เราเปิดประตูมาครับคันนี้อ่าเดี๋ยวมาลองทดลองกระจกกันด้วยนะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันสักหน่อยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบหกนะครับอันนี้ผมเปิดกุญแจมาแอร์เย็นเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะแต่แอร์เย็นเบรกมือใช้ได้นะ อ่าเดี๋ยวลอง สตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะครับ โชว์เกียร์ว่างก่อนเนาะ นี่ครับเกียร์ว่างครับ เบรกมือใช้ได้ครับ ลองสตาร์ท อืมสตาร์ททีเดียวติดนะคันนี้นะ อันนี้ติดเครื่องแล้วนะครับติดเครื่องแล้วเดี๋ยวดูกระจก นะครับกระจกไฟฟ้านะครับใช้ได้นะ ฝั่งนู้นใช้ได้นะครับฝั่งนี้ก็โอเค ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับอ่า ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวลอง เกียร์หนึ่งนะพวงมาลัย power นะครับนี่ อ่ารอบขึ้นไมล์ขึ้น อ่าเบรกดีครับคันนี้เบรกดีนะ เกียร์ถอย เบรกดีครับวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหาเนาะ อ่าเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยเนาะนะครับ อ่ากลับมาดูเครื่องยนต์นะครับนี่นะ td27 นะ อ่า โอ้ยหม้อน้ำนี่ร้อนเลยหม้อน้ำวิ่งทางไกลมาเนาะ ครับ ตามแบบต่างๆ อืม ถือว่าโอเคนะคันนี้นะครับ ก็สำหรับ Nissan Frontier คันนี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอเมืองนะเป็นรถปีสองห้าสี่สี่นะครับเจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไปที่ หนึ่งแสนบาทนะหนึ่งแสนบาทถ้วนนะครับสำหรับพี่เพื่อนพี่ๆคนไหนสนใจนะก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปนะ เป็นเบอร์ของเจ้าของรถเลยนะสำหรับใครสนใจก็โทรคุยกันกับเขาเลยนะ โอเควันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆไปมันจะได้ทันนะ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ